สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำในส่วนของการเก็บเลเวลทำอย่างไรให้ได้ไว ตามนี้เลยครับ ขั้นแรกนะครับ quest board รายวัน 10 quest ครับ ต้องเก็บให้ครบ ซึ่ง quest นี้ครับเขาจะให้ EXP Base และ Job ค่อนข้างมากนะครับ และยังให้ในส่วนของ Odin Power ด้วย ซึ่ง quest นี้ครับเขาจะ reset ทุกๆตี 5นะครับ ห้ามลืม ใครอยากเลเวลไว ห้ามลืมนะครับ 2 นะครับ quest COC quest COC นี้ก็ง่ายเหลือเกินครับ เป็น quest ที่ซื้อของส่ง NPC แค่นั้นครับ ง่ายๆ ได้รางวัลแล้ว ซึ่งตรงนี้ครับให้วันละ 10 ครั้งเหมือนกัน แล้วข้อที่ 3 ครับที่ลืมไม่ได้ก็คือในส่วนของ Odin Blaze ตรงนี้ครับเราจะสามารถรับ Odin Blaze ได้ในส่วนของ quest board รายวัน แล้วก็ยืนที่ Prontera นะครับทุก 30 วินาทีจะได้ 10 Odin Blaze นั่นเอง ซึ่ง Odin Blaze ตัวนี้ครับก็ยังเป็นผลพวงต่อ ในกรณีที่เราจะทำอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดเหมือง หรือตกปลาต้องใช้ stamina ซึ่ง stamina เนี่ยครับจะได้มาจากการใช้ Odin Base ในการฆ่าศัตรูนั่นเอง ข้อที่ 4 dungeon ครับห้ามพลาด เพราะว่า dungeon เนี่ยเขาจะให้อาวุธชุดเกราะที่ดีนะครับ จากนั้นเนี่ยจึงตามด้วยข้อ 5 คือเราก็เอาชุดเกราะพวกนี้ครับมาตีอัปเกรด ตี refine หรือ enchant นะครับ ตรงนี้จะทำให้ตัวละครเราทั้งเก่งแล้วก็เก็บเลเวลได้ไว โอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างและทำอย่างไร ครับสิ่งที่ควรทำประจำวันเลยนะครับ อย่างแรก quest board นะครับ quest บนบอร์ดเนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องทำทุกวัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะได้ประสบการณ์เยอะมากนะครับ วันหนึ่งจะทำได้ 10 ครั้งนะฮะหรืออาจจะมี mission พิเศษหลังทำเสร็จนะครับ โดยบอร์ดตัวนี้ครับก็จะมีอยู่ทุกเมืองนะครับ ยกตัวอย่างถ้าอิสลุดนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะให้กดที่บอร์ดได้เลยครับเนี่ยครับจะเป็น quest ขึ้นมา คราวนี้มันก็จะมี quest ที่โชคดีอาจจะได้รางวัล 2 เท่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็รับมาให้หมดได้เลย เนี่ยครับสังเกต base ได้ 100,000 นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยังได้โอดินนะครับ 140 และโอดินเนี่ยแหละครับ เป็นตัวสำคัญอีกเหมือนกัน สำคัญยังไงโอดินเนี่ยครับ เมื่อเลเวลเราถึงเปิดพลังโอดินแล้วเนี่ย เราจะสามารถ ได้โบนัสในการฆ่าศัตรูฆ่า monster นะครับ 5 เท่านะไม่ว่าจะเป็น drop หรือ EXP นะครับแถมทุกครั้งที่ฆ่าเนี่ยครับยังได้ค่า Stamina ด้วย ค่า Stamina เนี่ยครับเอาไว้สำหรับทำอาชีพ เนี่ยแหละครับ ทุกอย่างสัมพันธ์กันนะครับค่า Stamina นี่ก็ใช้ทำอาชีพซึ่งจะมีผลกับการเก็บเลเวลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูกัน นะครับในส่วนของ quest board นะครับเราก็ทำ quest board ให้ครบทุกวัน นะครับ คราวนี้มาถึง trick ในการทำ quest สังเกตนะครับเขาจะมีพิกัดเป้าหมาย นะครับเวลาเรารับมาอย่างเงี้ยครับพอเราวิ่งไปพิกัดเป้าหมายไหนเนี่ยเขาจะมี เหมือนว่าระยะห่าง นะครับระยะห่าง อย่างยกตัวอย่างนี้เราไปที่พอนเทล่าก่อน พอถึงเมืองพอนเทล่าเห็นไหมครับเขาจะมีห่างจากเป้าหมาย ดังนั้นนะครับเวลาทำ quest เนี่ยพอเรารับมาแล้วให้เราดูด้วยว่า มี quest ไหนนะครับที่อยู่แผนที่เดียวกัน ให้เราวิ่งให้ครบ นะครับวิ่งให้ครบจะได้ไม่เสียเวลานั่นเอง อย่างตรงนี้เขาจะมี quest ตรงนี้อีก เนี่ยครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นบอร์ดเหมือนกันที่อยู่เมืองพอนเทล่านะครับ หรือ quest ประจำวันอื่นๆนะครับที่อยู่ในแผนที่เดียวกัน เราทำให้เรียบร้อยนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนแผนที่ซึ่งเราสามารถดูเปลี่ยนแผนที่ได้ว่าจะไปซอลพอนเทล่าหรือไปซูเวอร์นะครับ เนี่ยครับหรือไปซอลเกตพอนเทล่าเดี๋ยวเราพอทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปซอลเกตพอนเทล่ากัน ครับเมื่อมาถึงซอลเกตพอนเทล่านะครับจะสังเกตเห็น มีระยะห่างเป้าหมายขึ้นเยอะแยะเลยดังนั้นเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ครับเราจะทำให้หมดในทีเดียวนะครับ และแล้วนะครับก็ทำ quest ประจำวัน quest board เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะมาส่ง quest แล้วคราวนี้ลองสังเกตนะครับจากผมที่เลเวล22เนี่ยนะครับ base level 22 job 18จะได้เป็นเท่าไหร่กันมาดูกันเลย ยังเหลือ mission หนึ่ง นะครับส่งไปแล้ว1ส่ง2ส่ง3ส่ง4ส่ง5โอ้เสียง level up ใหญ่เลย โอ้ โอ้นี่ได้คูณ2โอ้โห เหลืออีกหนึ่งครับแล้วก็ quest board นะครับเขาจะ reset ทุกตี 5ของทุกวันนะครับดังนั้นรีบทำก่อนนะครับก่อนที่จะ เสียโอกาส เดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันนะครับ Quest ประจำวันอ๋อผมต้องไปอิสุด และแล้ว quest สุดท้ายแล้วนะครับ quest ที่ 10 ของบอร์ด นะครับ quest บอร์ด quest ประจำวันมาดูกันครับจากเลเวล 22 เราจะได้เท่าไหร่กัน เอาเลย จึง26 ครับ 26 กับ 24 นะครับ quest นี้ห้ามพลาดนะครับ ครับแล้วก็มาถึง quest เก็บเลเวลอีก quest หนึ่งนะครับก็คือ quest COG นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับพอเรากดเข้ามานะครับเราจะไม่เข้า Chamber of Commerce เราจะเข้า COG Mission นะครับซึ่งใน COG Mission เนี่ยครับเขาจะแบ่งเหรียญที่ได้นะครับว่าเหรียญเนี้ยจะใช้สำหรับแลก Headgear เหรียญนี้จะใช้สำหรับแลก Equipment เหรียญนี้จะใช้สำหรับ แลกกาชาปองการ์ดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือก quest ไหนนะครับจะทำได้10 ครั้ง นะครับ ซึ่งพอกดยอมรับไปแล้วเนี่ยเราก็ได้รับมาแล้วครับเขาให้ไปหา small meat piece วิธีที่ตรวจสอบนะครับว่าเราจะไปหาของได้มาจากไหน ให้เรากดดูที่มาเลย นะครับเขาจะบอกว่าให้เราไปหาที่ไหน quest นี้เราไม่ต้องไปตี monster นะครับให้เราไปซื้อเลย จะง่ายกว่า อย่างตัวนี้ครับ meat piece นะครับเขาใช้30อันเราก็กด30เท่านี้เองนะครับแล้วก็กลับไปส่ง ครับก็มอบให้ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ EXP ฟรีๆเลยเห็นไหมครับ 25,000 ง่ายมากเลย แต่ถ้าหากใครมี COG สินค้าอยู่แล้วเนี่ยครับกดมอบเขาจะไม่โชว์ให้นะครับให้เรากดที่สินค้าเลยแล้วเลือกตรง get แล้วเราก็เลือกที่ร้านอาหารตรงนี้ครับเขาจะวิ่งไปให้ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับไปซื้อเสร็จก็ส่ง เป็นไงครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับกับการได้เลเวล ผู้เล่นใหม่อะครับพอเริ่มเล่นมานะครับวันแรกยังไงก็30แน่นอน นะครับก็ ทำ quest หลักด้วย นะครับแล้วก็ quest ป้าย quest COG ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืม นะครับไปทำตีอาวุธต่อ ครับและอีกหนึ่ง อย่างนะครับที่จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวนั่นก็คือ Odin Brace นะครับ Odin Brace คือตัวนี้ เห็นไหมครับเขาจะบอกว่าเก็บไซนีได้5เท่า EXP 5เท่าอัตรา drop 5เท่าด้วยที่สำคัญครับเวลาฆ่า monster ทุกตัวได้ Stamina Stamina ไว้ทำอะไร ก็คือเอาไว้ทำอาชีพนั่นเองไม่ว่าจะเป็นขุดตกปลาปลูกผักนะครับต่างๆนี้ craft ด้วยในการ craft ก็ใช้ Stamina เหมือนกัน นะครับ เวลากด ปิดอันนี้ครับคือไม่ใช้ยกเลิกใช้ ถ้าเรากด on อย่างเงี้ยครับ ทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูนะครับ จะใช้ Odin Blaze ตัวนี้ ไปตามขนาดของ ศัตรูนะครับ ตามขนาดของ monster นะครับ แล้วถ้าหมดล่ะเติมได้อย่างไร ในการเติม Odin Blaze เนี่ยก็คือกด มาดูตรงนี้ เขาจะบอกว่าเราสามารถรับได้ที่ Daily Mission เห็นไหมครับ Daily Mission ทำ quest กระดานนี่สำคัญ แล้วก็ ยืนโง่ๆนั่งโง่ๆอยู่ที่พอนเทล่าเนี่ยครับทุกๆ 30 วิได้แล้ว Odin Blessing 10 หน่วยนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้ว นะครับ แล้วยังมีจุดแนะนำ up level ด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดเวลาเราเก็บเลเวลอะครับ ก็อย่าให้มัน เกิน3เลเวลแล้วหรือว่าศัตรู monster level น้อยกว่าเรามากกว่า3เลเวลเพราะว่าเราจะได้ EXP ไม่เต็มนั่นเอง นะครับ ครับแล้วในแต่ละวันนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องลง Temple of Dawn ด้วยนะครับ เพราะว่าการลง dungeon ตรงนี้ครับ เราจะสามารถได้รับอาวุธชุดเกราะ นะครับ หรือ Accessory ตรงนี้ครับจำเป็นในการเก็บเลเวลมากๆเลย นะครับ ซึ่ง Temple of Dawn ตรงนี้ครับจะอยู่ที่ Izlude Island นะครับ ด้านบนสุดเลยเข้ามาก็จะเจอ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยครับ dungeon ต่ำสุดก็คือ Silver Vault นะครับที่ตีในส่วนของ Golden Bug เขาก็จะมีในส่วนของ normal กับ hard ในส่วนของการ drop อะครับ normal เขาจะบอกว่า drop อะไรบ้าง สังเกตนะครับจะเป็นเครื่องป้องกันทั้งหมดเลย ส่วน hard เนี่ยครับจะเป็นอาวุธ นะครับ ดังนั้น จำเป็นต้องลงทุกวัน ซึ่งรางวัลประจำวันเนี่ยครับเขาจะมีให้ 1-3 เท่านั้น นะครับ เราไปดูกันเลยครับว่า ลงไปแล้วเนี่ยเล่นยังไง เพราะว่าพอจบเกมแล้วเนี่ยเรายังสามารถขอของจากเพื่อนได้ด้วยนะครับ อันไหนที่เป็นตามอาชีพของเรา ดังนั้นนะครับ เวลาลงจัดปาร์ตี้ลงนะครับ ถ้าเกิดว่า ได้ของฝั่งตรงข้ามหรืออาชีพอื่นๆ เราก็ควรให้เขานะครับ เลือกยากครับ แล้วจับคู่อัตโนมัติ ได้เลย หรือสามารถจัดการปาร์ตี้เองก็ได้นะครับ เนี่ยครับ นี่เขาจับให้อัตโนมัตินะครับ ครับพอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น dungeon ให้เราตีนะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้ามายากเนี่ยครับ ให้แนะนำว่าควรที่จะมีพระมาด้วย มาแล้วครับ Golden T-Bug โอ้ตัวอลังการเหลือเกิน เดี๋ยวเราให้ตัวชนเขาเข้าไปชนกันก่อนเลยครับ เราเลเวลน้อย ระวังนะครับ เวลาเขามีแถบสีแดงให้เราวิ่งหลบ ไม่งั้นเราอาจลงไปนอนบนพื้นได้เลยนะครับ ยิ่งสายตัวไหนอ่ะบางๆเขาจะมี skill นะครับว่าถ้าเป็นสีแดงสะท้อน damage กายภาพ ถ้าเป็นสีฟ้าสะท้อน damage เวทนะครับ หลบครับ อันนี้หลบ หลบครับสีแดง อันนี้เขาจะ heal นะครับ เราต้องตีตัวเด็กของเขา เราต้องไล่ตีตัวเล็กครับ นั่นไง heal เรียบร้อย หลบครับ อาจจะตายได้ นี่สีแดงนะครับ สะท้อนกายภาพ สังเกตนะครับ ถ้าตีสีแดงจะเจ็บ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าครับ เขาจะสะท้อนเวท เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ dungeon ของตัวแมงทองนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะสามารถขอเขาได้นะครับ ว่าใครได้ของอะไรนะฮะ อย่างนี้ จากนั้นเนี่ยครับ เราก็จะเอาของอาวุธตรงนี้ครับ ไปตีบวก เราก็จะสามารถโจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็โจมตีได้ไวขึ้นนะครับ นอกเหนือจากทำ quest board รายวันแล้วนะครับ ทำยังไงให้เก่งอีกนะครับ นอกจากเลเวลขึ้นไวแล้ว ยังต้องมีอุปกรณ์นะครับ ที่ดีด้วยนะครับ คราวนี้ทำยังไงให้อุปกรณ์ดี นี่เลยครับ มาที่ร้านขายอุปกรณ์นะครับ จากนั้นซื้อตัวนี้เลย Common Pickaxe นะครับ เพราะว่าเราจะไปขุดแร่กันนั่นเองนะครับ หรือว่า Advanced Pickaxe นะครับ ถ้าแนะนำผมแนะนำ Advanced Pickaxe นะครับ เพราะว่าเขาจะขุดได้ไวกว่า Common Pickaxe ค่อนข้างเยอะนะครับ ซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปขุดแร่ได้ยังไง วิธีง่ายๆครับ หากเรามีแร่นะครับ หากเรามีแร่อันนี้อยู่ไหน นี่นะครับ ถ้าเรามีแร่อันนี้ เรากดไปที่ get เลยครับ เราอยากไปที่ไหนที่มันได้แร่ เราก็เลือกเลยนะครับมาถึงกันแล้วนะครับ เนี่ยครับ พอกดที่แร่นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยว่าสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับ เขาก็จะนำพาเรามาถึงที่เองเลย จากนั้นเราก็กดขุดแร่ นะครับ เริ่มขุดเท่านั้นเอง แค่นี้ครับ เราก็ รอแร่ ที่เราขุดได้นะครับ ว่าขุดได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งการขุดเนี่ยครับเขาจะมีเลเวลของการขุดแร่ด้วย นะครับ ยิ่งเลเวลสูง เราจะขุดแร่เลเวลสูงขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าในการตีอาวุธ ตีเกราะ ตี เครื่องประดับแต่ละอย่างเนี่ย ใช้แตกต่างกันในแต่ละระดับนะครับเลเวล 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้เขาขุดแร่ไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาในการขุด ครับ หลังจากที่เราขุดแร่แล้วนะครับ เราก็มาทำการอัปเกรดอุปกรณ์กันนะครับ ตัวอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ มีได้ทุกเมืองนะครับ สามารถไปตีได้ทุกเมืองเลยครับ ที่ตัวอัปเกรดนะครับ หรือซ่อมแซมตัวนี้นะครับ และยังมีในส่วนของ Refine ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะมันคือยังไง ในต้นเกมนะครับ ยังไง ต้องไปขุดแร่นะครับ มาอัปเกรดอุปกรณ์
Just like me.
สังเกตนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่า อัปเกรดเลเวลเป็นเท่าไหร่แล้วจากเลเวล3เป็นเลเวล4นะครับ เพิ่มอะไรบ้าง เพิ่ม physical attack ก็คือ attack กายภาพ โจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มโจมตี speed ในการโจมตีนะครับ ถ้าเป็น accessory อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมีบอกว่าเลเวล1เลเวล2ต่อไปเป็นเท่าไหร่ ส่วนไอตัวอัปเกรดเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเป็นอาวุธเนี่ยใช้อัปเกรดได้ถึง 20 ถ้าเกราะเนี่ยถึง 10 ถ้าเครื่องประดับได้แค่ 5 นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ในการอัปเกรด หินที่เราขุดมานะครับ ใช้เงินอัปเกรด จะมีอัตราสำเร็จบอกนะครับว่า 100% เวลาเราอัพ เขาให้ขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ สุดท้ายที่เลเวล 5 ถ้าเป็น พวก accessory นะครับ พวกแหวน พวกสร้อยอย่างนี้ เห็นไหมครับ พอขั้นต่อไปขั้นที่ 6 เนี่ย อัตราสำเร็จจะลดลงแล้ว แล้วก็เปลี่ยน ไม่ได้ใช้หินอันเดิม หินอันนี้ครับ เราจะต้องผสมเอานะครับ ก็ต้อง craft เอานั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่า craft อย่างไร เนี่ยครับ เรากดอัปเกรด ครับ ถ้าเป็น ชุดนะครับ จะอัพได้ถึงบวก10 เห็นไหมครับ ได้บวก10 แต่ถ้าอาวุธเนี่ยครับ จะได้ถึงบวก20 เลย ดังนั้นเนี่ยสังเกตนะครับ โจมตีเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย อันนี้ยังแค่อาวุธระดับเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นอาวุธ เลเวล 25 ที่ได้จากหอคอยอะครับ ที่เราตีกันอะเราก็จะสามารถอัพได้แรงกว่านี้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องอัพ ขั้นถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรารอเก็บ อุปกรณ์เลเวล 25 มาอัพจะดีกว่า คราวนี้ครับในการอัปเกรดเนี่ยเขาจะมีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัปเกรดธรรมดาเห็นไหมครับที่เพิ่มเลเวลตัวนี้แล้วก็ Refine เนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์และ Attack Speed เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับดังนั้นในการ Refine เนี่ยค่อนข้างดีนะครับในการ Refine แต่ละระดับเนี่ยโอกาสที่ล้มเหลวก็จะเริ่มมีตั้งแต่ขั้นที่2นะครับซึ่งหินที่เอามาใช้ Refine ครับเราก็ไปขุดเอานั่นแหละที่เดิมนะครับแล้วก็เอามารวมอย่างตัวนี้ครับถ้าเป็นaccessory เขาก็จะเป็นหินอีกแบบหนึ่งเป็นแบบแก้วนะครับเราก็สามารถเอามารวมได้แต่ถ้าเป็นอาวุธนะครับสังเกตนะอาวุธเลเวล10เนี่ยมันจะไม่มี refine นะครับต้องเลเวล25ขึ้นไปนะครับโดยเลเวล25ตัวนี้เขาจะใช้ Oridecon นั่นเองนะครับเวลาเราขุด Oridecon ได้เนี่ยครับเราจะต้องมาผสมนะครับแล้วก็จะได้แร่ตัวนั้นขึ้นมานะครับถ้าเป็นเกราะอย่างเงี้ยครับ refine ตัวนี้ก็จะเป็นอิลูเนียมเอาอิลูเนียมมาเดี๋ยวผมลองดูว่าตอนนี้ผมมีอิลูเนียมแล้วหรือเปล่าอย่างเนี้ยครับอิลูเนียมเราจะต้องใช้งานอิลูเนียมตรงนี้นะครับแล้วก็ผสมเนี่ยครับถึงจะได้เป็นอิลูเนียมเป็นก้อนเหมือนกันถ้าเป็นaccessory เราก็ต้องผสมอันนี้นะครับเราถึงจะตีบวกได้เดี๋ยวถึงจะ refine ได้นะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับ Bradium นั่นเองอันนี้สำหรับอาวุธในการ refine อันนี้สำหรับเกราะอันนี้สำหรับ accessory นะครับส่วนด้านบนอันนี้เอาไว้สำหรับอัปเกรดเห็นไหมครับในกรณีที่อาวุธเลเวล21 ขึ้นไปเราจะต้องเอามา refine นะครับมาผสมมา craft ของตัวนี้นะครับเราถึงจะเอามา refine ได้ส่วนตัวนี้มันจะใช้ enhance sharpening มันก็จะบวก stat อันนี้เราก็จะต้องไปอีกตัวละครหนึ่งแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเลเวลต้นๆนะครับเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องไป sharpen อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพอเลเวลสูงๆสัก40ขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็หา sharpen ได้อันนี้ก็คือในส่วนที่ตีอุปกรณ์ตีอาวุธเห็นไหมครับไม่ยากเลยที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งโจมตีแรงโจมตีไวแนะนำไว้ก่อนนะครับมันจะมี talisman เป็น accessory ที่บวก speed ตัวนั้นดีมากเลยนะครับให้เราตีบวก speed และตัวละครเราครับจะตีไวค่อนข้างมากเลยฝากไว้เท่านี้ครับในส่วนของการตีอาวุธ ครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะสามารถช่วยผู้เล่นใหม่ ให้เก็บเลเวลได้ไวขึ้น ก็หวังว่าจะช่วย ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีคำแนะนำอย่างไรนะครับ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลย ยังไงรบกวนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็ไลค์ให้ผมหน่อย สวัสดีครับ